สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการที่ อ่าพิสูจน์ทฤษฎีบท เส้นสัมผัสวงกลมจะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมที่จุดสัมผัสนะครับ ก็คือกำหนดเส้นสัมผัสนะครับเป็นอ่าเส้นตรง เอ บี เนาะ แล้วก็ จะสัมผัสอ่าจะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมที่จุดสัมผัสนะครับ ก็คือจะตั้งฉาก กับรัศมีของวงกลมนะครับที่จุดสัมผัสนะครับ โอเคก็คือ ตั้งฉากตรงนี้ ให้จุดสัมผัสนะครับเป็นจุด P อ่าให้จุดสัมผัสเป็นจุด P นะครับ แล้วก็กำหนดนะครับให้จุด Q นะครับเป็นจุดจุดหนึ่งนะครับบนเส้นตรง เอ บี นะครับโดยที่ไม่ใช่อยู่บนจุด ไม่ได้อยู่บนจุด P นะครับโอเคครับให้จุด Q อยู่ตรงนี้ อ่าทีนี้นะครับเราจะทำการ ลากส่วนของเส้นตรง โอ คิว นะครับ อ่า ส่วนของเส้นตรง โอ คิว เนาะ แล้วก็ให้จุดตัดของส่วนของเส้นตรง โอ คิว กับวงกลม O นะครับอ่าเป็นจุด R นะครับ โอเคครับอ่าทีนี้นะครับ เราต้องการพิสูจน์ว่า ต้องการ พิสูจน์ว่า อ่า เส้นตรง เอ บี เนาะ ตั้งฉาก กับรัศมีของวงกลมนะครับก็คือ ส่วนของเส้นตรง โอ พี นั่นเองครับอ่าทีนี้นะครับจากรูปนะครับ เราก็จะได้ว่านะครับ จะได้ว่า อ่า โอ คิว นะครับส่วนของเส้นตรง โอ คิว นะครับ ความยาวของส่วนของเส้นตรง โอ คิว นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเกิดจากความยาวของส่วนของเส้นตรง โอ อาร์ บวกกับความยาวของส่วนของเส้นตรง อาร์ คิว นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะได้ว่า ส่วนความยาวของส่วนของเส้นตรง โอ คิว นะครับ จะต้องมากกว่าความยาวของส่วนของเส้นตรง โอ อาร์ นั่นเอง ก็คือความยาวตรงนี้ ต้องมากกว่าตรงนี้นั่นเองครับ ต่อไปนะครับ พิจารณา ส่วนของเส้นตรง โอ พี และส่วนของเส้นตรง โอ อาร์ นะครับ จะได้ว่า ความยาวของส่วนของเส้นตรง โอ พี นะครับ จะเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง โอ อาร์ นะครับ เนื่องจากนะครับ ส่วนของเส้นตรง โอ พี กับส่วนของเส้นตรง โอ อาร์ นะครับ ย่อมเป็นรัศมีของวงกลมเนาะ นั่นก็คือ มีรัศมี ยาวเท่ากัน นั่นก็คือรัศมีของวงกลมเดียวกัน ดังนั้นนะครับ เราก็จะได้ว่า ความยาวของส่วนของเส้นตรง โอ คิว นะครับ จะมีค่ามากกว่าความยาวของส่วนของเส้นตรง โอ พี นะครับ ก็คือ โอ คิว ตรงนี้จะยาวมากกว่า โอ พี ตรงนี้นะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ ถ้าเราให้จุดเนี่ยอยู่บนเส้นตรง เอ บี นะครับ โดยเป็นจุดใดๆนะครับ ที่ไม่ใช่จุด P นะครับ เราก็จะได้ว่าระยะทางนะครับ จากจุดนั้นไปยังจุดศูนย์กลางนะครับ จะย่อมมากกว่าระยะจากจุด O ไปยังจุด P นะครับ นั่นคือระยะระยะของรัศมีเสมอนะครับ อ่าจากสมบัติเรขาคณิต จะได้ว่าเมื่อลากจุด จุดหนึ่ง ที่อยู่ภายนอก ที่อยู่ภายนอกนะครับ เส้นตรง อ่า ไปยังเส้นตรงนั้นนะครับ ไปยังเส้นตรงนั้น อ่า เส้นตรงนั้น จะได้ว่าส่วนของเส้นตรงนั้นนะครับ ที่สั้นที่สุดคือส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรงเส้นนั้นนั่นเอง จะได้ว่าส่วนของเส้นตรงที่สั้นที่สุด คือ ส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรงนั้นนะครับ อ่า ถ้าเราลากนะครับ ลากไปเนาะ แล้วก็จากจุดใดจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เราเราพบว่าระยะ ระยะของจากจุดไปยังเส้นตรงนั้นนะครับ สั้นที่สุดเนาะ เราก็สามารถสรุปได้เลยว่าส่วนของเส้นตรงที่เกิดจากจุดนั้น แล้วก็ลากไปยังเส้น อ่า ลาก ลากไปยังเส้นตรงนะครับ จะตั้งฉากกับเส้นตรงนั้นนะครับ อ่า ดังนั้นแล้วนะครับ ในรูปนี้เนาะ เราก็รู้แล้วนะครับว่าระยะทางนะครับของ โอ พี นะครับ จะเป็นระยะทางที่สั้นที่สุดนะครับ ที่ลากมายังเส้นตรงนะครับ เราก็สรุปได้ว่า อ่า ส่วนของเส้นตรง โอ พี นะครับ ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี นั่นเอง ดังนั้นจะได้ว่า ส่วนของเส้นตรง โอ พี ตั้งฉากกับ อ่า เส้นตรง เอ บี นั่นเอง นั่นคือ เอ บี นะครับ ก็จะย่อมตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง โอ พี เช่นกันนั่นเองครับ ครับ สำหรับการพิสูจน์ ทฤษฎีบทเส้นสัมผัสวงกลมนะครับ จะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมที่จุดสัมผัสนะครับ ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ